วิเคราะห์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ก่อนการแข่งขัน กำลังร่างกาย แท็กติก พร้อมสู้ศึกระดับนานาชาติ เมื่อเข้าสู่ช่วงเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก เอเชียนคัพ หรืออุ่นเครื่องระดับนานาชาติ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทีมของอเล็กซานเดร โพกิง หรือมาโน่ โพลกิ้ง กำลังเดินหน้าเข้าสู่จุดที่ต้อง พร้อมที่สุด ทั้งกายและแท็กติก เพื่อสร้างผลงานที่สอดคล้องกับความคาดหวังของแฟนบอลทั่วประเทศ พลังงาน วิเคราะห์ด้านกำลังร่างกาย Physical Condition หนึ่งในหัวใจสำคัญก่อนลงสนามคือ สมรรถภาพร่างกายของนักเตะ Fitness and Physical Readiness ซึ่งแบ่งออกได้เป็น สาม มิติหลักที่ทีมงานโค้ชให้ความสำคัญเป็นพิเศษ หนึ่ง. ความฟิตและความทนทาน Stamina and Endurance นักเตะทีมชาติไทยหลายคนผ่านโปรแกรมฝึกเข้มช่วงเก็บตัว ทั้งในแคมป์ฝึกซ้อมที่มีการวัดค่า วี โอ ทู Max และการซ้อมแบบ High Intensity Interval Training หรือ HIIT จุดแข็งของทีมคือกองกลางและฟูลแบ็กที่มีการวิ่งขึ้นลงตลอดเกมได้อย่างสม่ำเสมอ เช่น ธีราทรบุญมาทัน ประสบการณ์สูง วิ่งครอบคลุมริมเส้น ศศลักษณ์ไหประโคน ร่างกายแข็งแรง มีสปรินต์ต่อเกมสูง สอง. ความเร็วและการเปลี่ยนสปีด Acceleration กองหน้ารุ่นใหม่อย่างสุพนัทเหมือนตา เอกนิษฐ์ปัญญา ชานรงค์พรหมสีแก้ว มีจุดเด่นในด้านสปีดต้นและสปีดระยะสั้น ซึ่งสำคัญมากในระบบโต้กลับเร็ว จุดเด่น ไทยสามารถใช้สปีดของแนวรุก ฉีกแนวรับคู่แข่งในพื้นที่ด้านหลัง สมอง ความฟิตทางจิตใจ mental readiness การเตรียมร่างกายที่ดีจะไม่มีความหมายเลยถ้าจิตใจไม่มั่นคง นักเตะทีมชาติไทยหลายคนผ่านเกมระดับสูงมาแล้ว ทั้งไทยลีก เอ ซี แอล และระดับชาติ ทำให้มีนิ่ง มีประสบการณ์รับมือแรงกดดัน ทีมสตาฟโค้ชมีการใช้ Sport Psychology ช่วยฝึกสมาธิและการรับมือกับสถานการณ์จริง เช่น เสียงเชียร์ การถูกนำก่อน หรือการเล่นนอกบ้าน สมอง วิเคราะห์ด้านแท็กติก Tactical Analysis ระบบของมาโน่ โพลกิ้ง มีความยืดหยุ่นสูง เน้นการเล่นเกมรุกที่หลากหลาย และครองเกมกลางสนามเป็นหลัก โดยระบบที่ใช้บ่อยมีทั้ง สี่ สอง สาม หนึ่ง และ สี่ สาม สาม ขึ้นอยู่กับคู่แข่ง เกมรุก Build up plus vertical attack จุดเด่นคือการต่อบอลจากแนวหลังอย่างเป็นระบบ ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร หรือทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำหน้าที่เป็น Deep Playing Playmaker หรือ Box to Box ที่ดึงจังหวะและคุมโทนของเกม เมื่อมีพื้นที่ไทยจะเปลี่ยนจาก Build Up เป็นการโจมตีแนวตั้ง โดยใช้สปีดของแนวรุก เช่น จ่ายบอลทะลุช่องให้ปีกซ้ายหรือปีกขวา เติมซ้อนของฟูลแบ็ก เช่น ธีรทรหรือนฤบดินทร์ เกมรับ Mid Block plus Pressing Zone ไทยไม่เน้นเพรสสูงตลอดเกม แต่เลือกเพรสเป็นจังหวะในโซนกลางสนาม จุดเด่นคือการยืนโซนและการดักทางบอล โดยมีกองกลางอย่างธีรทรหรือทิติพันธ์ช่วยซ้อนเมื่อคู่แข่งทะลุแนวแรก เมื่อโดนบุกหนัก ไทยจะปรับเป็น low block อย่างมีวินัย และใช้โต้กลับเป็นอาวุธ ช่วงเปลี่ยนเกม รับถึง รุก โค้ชเน้นให้เปลี่ยนเกมทันทีใน สาม วินาทีแรกหลังได้บอล ด้วยการจ่ายบอลแนวตั้งไปหาตัวรุก รุกถึง รับ กองกลางและกองหลังต้อง recompact ทันที ลดช่องว่างระหว่างไลน์ จุดแข็ง จุดควรปรับปรุงก่อนการแข่งขัน ด้าน จุดแข็ง จุดที่ต้องระวัง กำลังร่างกาย ความฟิตสูง ฟูลแบ็กวิ่งเยอะ ปีกเร็ว นักเตะบางรายมีภาระโปรแกรมหนักในลีกอาจล้า เทคนิค บิวอัพเป็นระบบ ครองเกมได้ดี เกมรับบางช่วงยังเสียสมาธิ โดนเจาะจากลูกสวนเร็ว จิตใจ มีนักเตะประสบการณ์สูงคุมเกมได้ ถ้าเสียประตูเร็วอาจมีช่วงหลุดจังหวะหรือพลาดง่าย สรุปภาพรวมก่อนเกม ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคนี้ ถือว่ามีความสมดุลระหว่างประสบการณ์กับพลังหนุ่ม กำลังร่างกายดีขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนปี สองพันยี่สิบสาม และระบบแท็กติกมีความชัดเจนว่า เน้นการคุมเกมกลางสนาม plus โต้กลับเร็ว หากสามารถรักษาความฟิตให้ต่อเนื่อง เสริมเกมรับให้รัดกุมในช่วงเปลี่ยนจังหวะ และมีความนิ่งในเกมใหญ่ ทีมชาติไทยมีศักยภาพพอจะต่อกรกับทีมระดับท็อปของเอเชียได้อย่างไม่เป็นรอง
มาต่อในยุคโค้ชอิชิอิคุมทีมชาติไทยในปัจจุบัน และก่อนเกมการแข่งขัน นี่คือตัวอย่าง บทความวิเคราะห์ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ก่อนการแข่งขัน โดยเน้นไปที่การวิเคราะห์เชิงกำลัง และแท็กติก Tactical and Physical Analysis เพื่อใช้สำหรับพรีวิวหรือบทวิเคราะห์เชิงลึกก่อนเกม วิเคราะห์เชิงแท็กติก และกำลังก่อนการแข่งขัน ทีมชาติไทยชุดใหญ่ บทนำ ทีมชาติไทยชุดใหญ่กำลังอยู่ในช่วงการเตรียมความพร้อม เพื่อเผชิญหน้ากับคู่แข่งสำคัญ ในศึกระบุรายการเช่น ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือก เอเชียนคัพ หรือ เอ เอฟ เอฟ คัพ ซึ่งครั้งนี้โค้ชมาซาทาดะอิชิอิได้เรียกนักเตะที่ผสมผสานประสบการณ์กับพลังของนักเตะรุ่นใหม่ เพื่อสร้างทีมที่ทั้งมีวินัยทางแท็กติก และแข็งแกร่งทางร่างกาย หนึ่ง. วิเคราะห์กำลังนักเตะ Physical Readiness จุดแข็งด้านร่างกาย กองหลังตัวกลางเช่น มานัวทอม พรรษา เหมวิบูลย์ มีรูปร่างใหญ่ แข็งแรง และสามารถดวลลูกกลางอากาศได้ดี แบ็กสองฝั่ง อย่างธีราทรและนิติพงษ์มีพละกำลังและสภาพร่างกายดีเยี่ยม วิ่งขึ้นลงได้ตลอด เก้าสิบ นาที แดนกลางเช่น กฤษดากาแมน ธนวัฒน์มีความฟิต และสามารถไล่บีบเพรสซิ่งคู่แข่งได้ต่อเนื่อง เกมรุกมีนักเตะอย่าง สุภโชค เอกนิษฐ์ สุพนัทที่มีความเร็ว สปรินต์สั้นได้ดี และยืนระยะตลอดเกม ไวดี จุดที่ต้องระวัง นักเตะบางคนมีประวัติบาดเจ็บเรื้อรัง เช่น ธีรศิลป์แดงดา ชนาธิป อาจไม่พร้อมเต็มร้อย ต้องใช้การหมุนเวียนให้เหมาะสม การฟื้นฟูหลังเกม อาจเป็นปัญหาในทัวร์นาเมนต์ที่เตะถี่ หากไม่มีการจัดการภาระทางร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ สอง. วิเคราะห์แท็กติก Tactical Analysis ระบบการเล่นที่คาดว่าจะใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สาม สี่ สาม ไฮบริด โค้ช อิชิอิ มีแนวโน้มที่จะเลือกใช้ระบบที่ยืดหยุ่นตามคู่แข่ง โดยในเกมรุกมักใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพื่อครองบอลและสร้างเกม ส่วนในเกมรับจะปรับเป็น สี่ สี่ สอง หรือ สาม สี่ สาม เพื่อเพรสซิ่งสูง จุดเด่นเชิงแท็กติก การครองบอลจากแดนกลาง มีมิดฟิลด์ที่สามารถคุมจังหวะเกมได้ เช่น กฤษดา หรือธนวัฒน์ซึ่งสามารถวางบอลยาวและเล่นเท้าสั้นได้ดี การขึ้นเกมริมเส้น แบ็กซ้าย ขวา เติมเกมได้ต่อเนื่อง มีการซ้อนตำแหน่งที่ดี เกมรุกแบบ False Nine ใช้ผู้เล่นอย่างสุพนัทหรือสุภโชค ในบทบาทกองหน้าลงต่ำ เพื่อดึงแนวรับคู่แข่งให้เปิดช่อง การเพรสซิ่งสูง ทีมมีการฝึกเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบน เพื่อบังคับให้คู่แข่งจ่ายบอลผิดพลาด X จุดอ่อนเชิงแท็กติก การป้องกันลูกสวนกลับเร็ว แนวรับยังมีจังหวะหลุดบ่อยเมื่อต้องดันสูง เกมกลางอากาศ แม้จะมีเซนเตอร์ตัวใหญ่ แต่การประกบตัวลูกตั้งเตะยังไม่แน่นพอ ความสัมพันธ์ระหว่างกองกลางกับเกมรับ หากแดนกลางถูกเพรสซิ่งเร็ว อาจเสียบอลในจุดอันตราย สาม. ผู้เล่นที่น่าจับตา ธีราทรบุญมาทัน จอมเปิดบอลจากฝั่งซ้าย และควบคุมจังหวะเกม สุภโชคสารชาติ เพลย์เมคเกอร์ที่เล่นระหว่างลายได้ดี มีความเร็ว กฤษดากาแมน กองกลางที่สามารถถอยต่ำมาเป็นเซนเตอร์ได้ ยืดหยุ่นสูง สุพนัทเหมือนตา กองหน้าที่วิ่งฉีกแนวรับเก่ง และจบสกอร์คม
สี่ ภาพรวมก่อนเกม ทีมชาติไทยชุดใหญ่ อยู่ในช่วงเปลี่ยนฐานที่น่าจับตา มีการผสมผสานนักเตะเก่าใหม่ที่สมดุล ระบบการเล่นเริ่มชัดเจนขึ้น แต่ยังต้องการการเคลียร์พื้นที่บางส่วน เช่น การหมุนเวียนผู้เล่นให้เหมาะสมกับความฟิต และการรับมือกับความกดดันในเกมใหญ่ หากทีมสามารถรักษาความฟิต และเล่นตามแผนที่ซ้อมมาได้อย่างมีวินัย มีโอกาสสูงที่จะสร้างผลงานที่ดีในทัวร์นาเมนต์นี้